คุณพ่อของคุณกับคุณวันทวิน ภรรยาของคุณพ่อคุณนะครับ ทั้งคู่ประสบอุบัติเหตุ คุณแม่ของน้องเชอเนี่ยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุครับส่วนคุณพ่อก็บาดเจ็บสาหัส ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเนี่ยนะครับท่านได้ทำพินัยกรรมเอาไว้ โดยฝากน้องเชอเนี่ยให้อยู่ในอุปการะของพวกคุณทั้ง3คนครับ
ทำไมต้องเป็นพวกผม3คนล่ะครับ ไม่มีคนอื่นแล้วหรือไง
ในฐานะที่ผมเป็นทนายผมขอบอกตรงนี้เลยนะครับว่า ผมก็ไม่ทราบครับ ผมก็สงสัยเหมือนพวกคุณทั้ง3คนนี่แหละครับ แต่ท่านเพียงแค่บอกว่าท่านไว้ใจพวกคุณ3คนที่สุด
เขาทิ้งพวกผมไปตั้งนานเขาเอาอะไรมาไว้ใจพวกผมครับ
วิน
ผมทราบดีถึงความลำบากใจของพวกคุณนะครับ ยังไงซะเนี่ยลองปรึกษากันดูก่อนนะว่าจะรับน้องเชอไปเลี้ยงหรือไม่
แล้วตอนนี้น้องเชอเขาอยู่ยังไงครับ
ในช่วงงานศพนี้นะฮะน้องเชอยังมีพี่เลี้ยงอยู่ครับ
คุณธนาคะคุณธนาคุณธนาคะ หนูโดนตำรวจไล่จับหนูไม่มีบาตาด้า ฝากคุณธนาดูแลน้องเจอด้วยนะคะ พี่ไปก่อนนะน้องเจอ
บ๊ายบายพี่มาขี่
บ๊ายบายเจอกัน
ดูท่าทางพวกคุณจะไม่มีเวลาปรึกษากันแล้วนะครับ
ชี้หาลาพลา
อ้าวดึกแล้วค่ะต้องนอนแล้วนะคะเป็นเด็กต้องหลับเร็วๆจะได้โตไม่งั้นเดี๋ยวแคะเหมือนพี่ <laughs> มาเนาะ เดี๋ยวพี่จะกล่อมกัน <coughs> เอ
ฉันอยากจะตบปากแกเหลือเกินไอ้ซัน แกไม่น่าพูดเลยว่าน่าเอามาเลี้ยงเป็นไงล่ะปากพาซวยเลยไหม นี่เอิร์ธพรุ่งนี้เอาเด็กไปคืนทนายเลยนะเขาอยากจะส่งไปให้ใครเลี้ยงเนี่ยก็ให้เขาส่งไปแต่ไม่ใช่พวกเราเว้ย
เฮ้ยวินมานี่ ยังไงเขาก็น้องเรานะเว้ย แล้วถ้าไม่มีใครเลี้ยงเขาจริงๆเขาก็ต้องถูกส่งไปอยู่บ้านเด็กกำพร้ามึงโอเคเหรอวะ
ให้กูขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งตอนนี้เลยก็ได้นะ
นี่พี่ ถ้าเราต้องเลี้ยงน้องจริงๆอ่ะ ผมช่วยเลี้ยงน้องให้ก็ได้นะ เลี้ยงเด็กคนเดียวก็ ไม่น่าจะยากอะไรหรอก
<laughs> ไม่ต้องเลยไอ้ซันคนอย่างแกเนี่ยจะเลี้ยงใครได้วะ เลี้ยงตัวเองยังไม่รอดเลยแกจำตอนที่แกเลี้ยงหนูได้ไหมฮะอยู่ได้ไม่ถึง2 เดือน
นั่นมันถีบจักหนักเกินอ่ะหัวใจวายตาย
<laughs> แล้วกระต่ายอ่ะ2 อาทิตย์
นั่นไม่นับเลยมันตะกะมันสำลักแค่รอด
ปลาทองอ่ะ3 วัน
มันตอมใจตายคิดถึงพ่อมันอ่ะ
แกรู้ได้ไงวะ
เห็นมันบ่นทุกวันเลย พ่อ
พ่อมึงสิ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ต้องมาแถเลยนะเว้ย แกเนี่ยเห็นอะไรก็เป็นเรื่องสนุกไปหมดอะ
จากสิเกียรติอย่าง
นี่ เชื่อฉันนะ ยังไงเนี่ยเราก็เลี้ยงเด็กคนนี้ไว้ไม่ได้หรอก มีแต่ผู้ชาย3 คนเนี่ยจะเลี้ยงยังไงวะ
ไม่ลืมดิวะ พอลล่าก็อยู่ทั้งคน ก็ให้พอลล่าช่วยเลี้ยงสิ
มึงเบิงหุ่น ยังไงเด็กคนนี้ก็อยู่กับเราไม่ได้เว้ย พรุ่งนี้แกไปเคลียร์ให้เรียบร้อยเลยนะ แล้วคืนนี้ จะเอายังไง
ฉันจัดการเอง เด็กคนเดียวฉันดูแลได้เว้ย
เราจะหาพ่อกับแม่พ่อกับแม่อยู่ไหน
เธอหยุดร้องก่อนนะคะ
คุณเอิร์ธไหวไหมคะ เห็นบอกน้องเชอร้องไม่ได้นอนทั้งคืนเลยอะค่ะ
ไหวอยู่แล้ว เด็กคนเดียวผมเลี้ยง
นี่ สับประงกหัวโขกโต๊ะขนาดเนี้ยพอลล่าว่าไม่ไหวแล้วค่ะ
พี่พอลล่าเอาผ้ามาเช็ดโต๊ะหน่อยแล้ว
นี่เช็ดอะไรคะ อย่าบอกนะคะว่าหัวแตกอะ
เปล่าเปล่าเปล่าเมื่อกี้หัวโขกโต๊ะไปเนี่ยเห็นฝุ่นจับโต๊ะเต็มเลยเร็ว
สติไม่มีแต่ความจู้จี้ยังอยู่ครบ
เร็วเร็ว
มาครับมาครับ
มาช่วยเต็มที่ช่วยเต็มที่เลย
เดี๋ยวผมพาตัวช่วยมาแล้ว
เรือนเคียงกันไหน
อุ้ยแม่มึง
ว้ายนี่น้องสาวคนนี้เหรอจ๊ะที่รับมาเมื่อคืนนี้
ครับ
ทำไมมันน่ารักน่าชังอะไรอย่างเงี้ยลูกเลยตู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 เห็นแล้วน่ารักน่าชังจังเลยอ่ะอุ้ยอยากมีลูกแบบนี้จังเลยอ่ะทำไงดีพ่อไอ้ยะเราไปบนที่ศาลเจ้าแม่หนูลิงกันดีกว่านะเห็นเขาบอกว่าที่นั่นน่ะศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะพ่อนะบนคืนนี้พรุ่งนี้ได้ลูกเลยไปพ่อไป
จะไปที่ไหนอีกแม่ ไปเป็นร้อยที่เลยเคยได้เลยมั้งไหมฮะ เชื่อพ่อสิถ้าอยากได้ลูกจริงๆนะไม่ต้องไปบนที่ไหนหรอกบนห้องเรารับรองคู่แฝดชัวร์ไป
ให้มาปอบเด็กนี่จะไปปั๊มเด็กกันซะแล้ว
มันชวนอ่ะ
งั้นกลอนสักบทไหมครับ
นี่กลอนอีกแล้วเหรอครับ
โอ้ยอย่าเพิ่งดูถูกกันสิ สมัยเรียนเนี่ยนะท่องอยู่หน้าเสาธงเด็กนี่เงียบกริบ
เงียบว่าซึ้งก่อนเหรอครับ
ไม่ช็อตนะเด็กอึ้งทั้งโรงเรียน
นี่น้องซันก็ไม่น่าพาสองคนนี้มาเลยนะคะ ปัญญาจะทำลูกเองยังไม่มีเลยค่ะแล้วจะเอาปัญญาไหนมาช่วยเลี้ยงเด็กคะเนี่ย จริง
น้องเชอขาหยุดร้องนะลูกนะ
ดีร้องใหญ่เลย
เชอจะหาพ่อกับแม่พ่อกับแม่เชอไปไหน
ไปทำหมันหมามั้ง ก็บอกแล้ววันนี้เข้าห้องตัดไม่ว่างโอเคนะแค่นี้ มองอะไรกันอ่ะไม่เคยเห็นคนหล่อ
พี่เอิร์ธเมื่อกี้น้องก็ถามพี่อ่ะว่าพ่อกับแม่น้องไปไหนพี่ก็ตอบเขาไปดิ
โยนให้กูเลยนะมึง น้องเชอ คืออย่างนี้นะลูก คือพ่อกับแม่ของหนูอ่ะเขา คือแบบ
น้องเชอคอยจะอึกอักทำไมวะเนี่ยฮะ บอกน้องเขาไปตรงๆเลย นี่น้องเชอ พ่อกับแม่น้องเสียไปแล้วนะ
เสียแล้วทำไมไม่ซ่อมล่ะคะ
เสียแล้วทำไมไม่ซ่อมอ่ะเอิร์ธ น้องก็ถามอ่ะตอบดิ
โยนขี้อยู่แล้ว น้องเชอ ไม่ลองนะลูกนะ
น้องเอิร์ธ
ครับ
ไหวไหมจ๊ะ ดูท่าทางไม่ไหวแล้วเพลียมากเลยนะเนี่ย นาว่าไปพักผ่อนดีไหมเดี๋ยวทางน้องเชอเนี่ยเดี๋ยวน้าสองตัว
สองคน
เดี๋ยวน้าสองคนช่วยดูแลให้นะ
ไม่เป็นไรครับนะเดี๋ยวผมว่า กาแฟแก้วเดียวน่าจะเอาอยู่ครับ งั้นเดี๋ยวผมฝากแป๊บนึงนะครับ
จ้ะจ้ะ
น้องเชอเดี๋ยวมานะ ลองนะลูก
โอ้รักน้อง
น้องเชอครับ น้องเชออย่าร้องไห้นะครับมาเล่นกับลุงดีกว่าเนาะ
กับป้าด้วย
ก้องแก๊ก
โอ้ยนะ ร้องหนักกว่าเดิมอีกเนี่ย
จะหาพ่อกับแม่พ่อกับแม่เชอไปไหน
น้องเชอต้องเป็นเด็กดีนะครับ พอเด็กดีโตไปเรื่อยๆสักวันลูกจะเจอพ่อกับแม่ที่อยู่บนฟ้านะลูกนะ
พูดอะไรอ่ะทำแม่งทำแม่งนะแกเนี่ย
ก็บอกน้องเชอไง เฮ้ย
พี่เอิร์ธ
น้องเอิร์ธ น้องเอิร์ธ น้องเอิร์ธเป็นไร
อะไรปะเนี่ย
เป็นไรเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเมื่อกี้วูบแล้วก็เดินเซชนแก้วแตก
โอ้โห ทีตัวเองทำแก้วแตกบอกว่าไม่เป็นไร ทีพอล่าทำแตกนี่บ่นซะหูกาแฟเลยนะคะ
หูช้าเปล่า
กาแฟแหละเข้มกว่าชาอีก
ยังจะมาตลกอีก ไปดูเชิญได้ละไป
พอล่ามาเก็บแล้ว
ระวังระวังนะ
เชอ เชอหายไปไหนอะ
อะไร
อะไรนะ
อะไร
นี่ตะกี้ยังนั่งอยู่ตรงนี้อยู่เลยนี่คะ
น้องเชอ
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 ไปไหนลูก
ไงอะ
น้องเชอคะ
น้องเชอน้องเชอ
เชอ
นี่
โพล่าหางนอก
วิ่งเล่นที่ไหนเนี่ยฮะ
น้องเชอ
น้องเชอ
อยู่ใต้นี่
เห็นไหมล่ะอยู่ใต้เตียงเห็นไหม
น้องเชอ
นี่เอิร์ธ
เชอ
ฉันบอกแล้วไงว่าไม่ให้เอามาเป็นไงล่ะวันแรกก็เกิดเรื่องซะแล้ว
ก็แล้ว
พรุ่งนี้เอาไปคืนทนายเลย
ก่อนเอาไปคืนนี่มึงช่วยกันหาเจอก่อนไหมฮะ เร็วเชอ
เชอ
น้องเชอคะ น้องเชอ
โอ้ย สัวแต่น้อซุมหานี่ ทุกคนครับ ทางนี้เห็นเชอไหมฮะ
ไม่เห็นเลย